ครับผมวันนี้นะฮะมาอยู่ที่เรือ Disney Dream นะครับ Disney Dream ก็เป็นเรือลำหนึ่งของเครือบริษัท Disney Cruise นะครับวันนี้พามาดูห้องห้องนอนนะครับ ห้องนอนวันนี้ผมอยู่ชั้นที่หกนะครับห้องหกหนึ่งเจ็ดแปดนะครับก็เปิดประตูเข้ามานะครับเราจะต้องเสียบการ์ดนี่คือการ์ดที่เขาจะให้มาตอนเช็คอินตอนก่อนขึ้นเรือนะครับนี่ก็ต้องให้การ์ดใบนี้มาก่อน พอได้การ์ดมาปุ๊บก็เสียบเพื่อที่จะให้ระบบไฟในห้องนอนทำงานนะครับซึ่งก็เป็นเหมือนกับโรงแรมปกติทั่วๆไปนะครับอันนี้เป็นเตียงนอนครับเป็นเตียงเดี่ยวอืมก็ จะมี เนี่ยครับนี่บรรยากาศรอบๆ ภายในเรือนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะครับก็ นี่ครับก็มีแค่นี้ซึ่งประตูตรงนี้จะมีประตูที่เอาไว้เอ่อเปิดไปอีกห้องหนึ่งได้นะครับสำหรับใครที่ กลับมากับครอบครัวหลายๆคนนะครับก็ สี่คนนะครับก็สามารถเดินทะลุห้องไปได้นะครับ ทีนี้มาดูกันในห้องในส่วนของห้องน้ำบ้างนะครับห้องน้ำเนี่ยจะมี จะมีประตูอยู่สอง จะประตูอยู่สองอันก็คือมันจะเป็นห้อง อันนี้คือห้องอาบน้ำนะครับห้องอาบน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะนี่ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับมีที่ล้างมือล้างหน้าล้างมือนะครับแล้วก็ที่วางครีมต่างๆนะครับมีผ้าเช็ดตัวมาให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนพื้นก็ประมาณนี้นะฮะ <coughs> อันนี้ห้องน้ำนะครับ ห้องอาบน้ำเออส่วนอันนี้เป็นห้องน้ำห้องน้ำนะครับมี ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับซึ่งเขาจะแยกกันเป็นสัดส่วนนะครับ อันนี้เป็นห้องห้อง ห้องน้ำสองห้องนะครับส่วนชูชีพนะครับเขาจะมีชูชีพอยู่ใน ในตู้เก็บเสื้อผ้ามาให้นะครับสองคนนะครับเรียบร้อยพร้อมรหัสซึ่งเป็นเบอร์ห้องเรานี่เองนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตู้นี้ก็เป็นตู้เก็บเสื้อผ้าลักษณะเดียวกันนะครับอืม เขียนมีตู้เซฟด้วยนะครับพูดง่ายๆคือเหมือนโรงแรมฮะอันนี้คือแต่ว่าอันนี้คือบนเรือนะครับ อืมอ่ะทีนี้ต่อไปนะครับเรามาดูอ่าตรงนี้ก็จะเป็น จะเป็นอ่ามีแก้วมาให้สี่ใบนะครับมีลิ้นชักเก็บของมันก็ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับ ก็มาดูตรงนี้ฮะตรงนี้เป็นโทรศัพท์นะครับที่ใช้นะครับของ Cisco อย่างดีเลยทีเดียวเป็น ไอ พี Phone นะครับใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ ก็สามารถโทรภายในเรือได้นะครับอันนี้พร้อมบอกว่า Emergency โทรกดนู่นนี่นั่นเบอร์อะไรประมาณนี้ตรงนี้มีม่านนะครับที่สามารถที่จะรูดปิดได้ รูดปิดเป็นส่วนของห้องนอนได้นะครับ สำหรับใครที่ <coughs> ต้องการความเป็นส่วนตัวครับตรงนี้ก็เป็นโซฟาพร้อม โต๊ะซึ่งเป็นที่เก็บของนะครับ อันนี้เป็นโต๊ะทำงานนะฮะโต๊ะทำงานก็จะมี มีแผงควบคุมต่างๆนะครับก็จะมีพวก อันนี้ฮะประมาณนี้มัน นะครับประมาณนี้ มีที่ชาร์จนะครับ แล้วที่น่าสนใจคือเขาให้โทรศัพท์ตัวนี้มานะครับ ของ Philips ซึ่งเป็นของเว็บ ซึ่งเขาเรียกว่า Wave Phone นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะเอาไว้ใช้โทรคุยกันได้สองเครื่อง คล้ายๆเหมือน walkie talkie อะครับ เหมือนวิทยุสื่อสาร เอาไว้คุยกันบนเรือ นะครับ ซึ่ง เอ่อเอาไว้ป้องกันคนหายเด็กหลงอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น โทรทัศน์ต่างๆนะครับผม โอเคมาดูข้างหน้าเรือกันบ้างนะครับ หน้าเรือก็ ตัวนี้เป็นระเบียงนะครับ ระเบียงก็ อันนี้เป็นเรืออีกลำนะครับ ไม่ใช่ลำ อีกลำหนึ่งนะครับอันนี้เนี่ยครับอีกนิดเดียวก็ถึงหน้าเรือแล้วนะครับ ก็ บรรยากาศรอบๆออกไปนอกระเบียงนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ ครับผมอยู่ชั้นที่หกนะครับ ความสูงก็ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ก็มี มี โต๊ะเก้าอี้ให้นั่งเล่นนั่งชมวิวกันได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม ตอนนี้เรือยังไม่ออกนะครับ แต่เดี๋ยวรออีกสัก ประมาณชั่วโมงหนึ่งเรือก็จะออกแล้วนะครับ โอเคครับ ตัวนี้คือท่าเรือที่พอร์ตคานาวารอลนะครับของ ฟลอริดานะครับ ประเทศสหรัฐอเมริกาครับผม ถ้าจะเห็นมองไปไกลๆตรงนู้นเนี่ย อันนั้นแถมดูนะครับ อันนั้นเป็นฐานปล่อยจรวดของนาซานะฮะ ครับ ก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ